มาเหรอ ได้สองคนสินะ ไปลุยสองคนเรา มาเลยเพื่อนนี่ไงเรามาลดเกาะน้ำแข็งไง โอ้ ไม่คิดเลยว่าเราจะอัจฉริยะล่วงหน้าขนาดนี้ เช็คตำแหน่งก่อน ตำแหน่งเกิดมันอยู่ตรงนี้ ทางเข้าตรงนี้ แล้วก็มีกับดักตรงนี้กับดักอยู่ไหนวะ หาจุดกับดักไม่เจอเพื่อน ก่อนอื่นให้มันติดค่าสถานะ น้ำ แล้วก็ จัดน้ำแข็งไว้ตรงนี้ แล้วก็ลมกระจายไว้ตรงนี้ ลอกกันบ้านเพื่อนสักแป๊บ เพื่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนใจเย็นขอลอกกันบ้านหน่อยไม่ได้เหรอ ลืมซื้อการ์ดเลยซื้อการ์ดหน่อยดีกว่า เพิ่มลมเข้าไป เพิ่มลมเข้าไปอีก เพิ่มลมอีก อ๋อแล้วก็ ไอตัวนี้ทำอะไรได้ได้วะลืม โอเคเน้นไฟฟ้าไปสองตัว ตรงนี้เดี๋ยวทำไฟฟ้าช่วยเดี๋ยวสักตัวหนึ่ง เราก็อัพมาเหมือนกัน โอเคผ่านไปได้ดีอ่าน้ำแข็งมาแล้วสวยแล้ว อ่าคงไม่ต้องฟีดครั้งนี้รื้อออกก่อน เป็น ไฟกับไฟฟ้าแล้วกันเรามีไฟกับไฟฟ้ามีลมช่วยบูสต์ เพื่อนโกก็ไปสิครับเพื่อนโกก็ไปสิครับ แล้วก็เวลานี้มาอัพของ อัพโชค ลมว้ายของไม่พอ สวยมากทุกคน สู้ๆ เทคนิคเราดีเทคนิคเราดีย้ำว่าเทคนิคเราดีสุดๆไปละลายหน่อยเฮ้ยโยอิมิยะโยอิมิยะช่วยละลาย ช่วยละลายละลายละลาย ไปไหนไปไหนรวบรวบไม่ให้ไปรวบ สวยครับ สวยครับ รอบนี้จะเป็นอะไร โอเค แผนเดิมยังได้อยู่ เทคนิคเดิม เทคนิคเดิมยังได้อยู่ เพิ่ม เพิ่มไฟไปเลยเหรอ เพิ่มไฟ ชำนาญธาตุ ปล่อยวงแหวน โอเค ความกล้า ไฟฟ้าเพิ่ม ฟ้าเพิ่ม โอเค ไปเลยไหมเพื่อน ถ้าไปเลยก็โอเค let's get it เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหน ไปไหน ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป กลับมานี่ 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 ตัวไหนมีเกาะโดนนะ ตัวไหนมีเกาะโดนนะ อ่ามีเกาะก็โดน มีเกาะก็โดน มีเกาะก็โดน ดักครับ ดักเกิด มีเกาะก็โดนนะ มีเกาะก็โดนนะ บอกเลย สเต็ปนี้โหดมาก สเต็ปนี้โหดมาก อัพเถื่อนจัดๆเลย อัพไฟฟ้าไปอีก โอเค ไอชิวตัวน้ำแข็ง โอเค สเต็ปเดิมยังได้อยู่ น่าจะพร้อมแหละ ถ้าเขายืนนี้ งั้นก็ต่อเลย ก่อนอื่นครับ รีบทำลายโล่ ทำลายโล่หนึ่งตัวน่าจะติดธาตุ แล้วเราก็เข้าไปบูสโต แล้วก็เปลี่ยนเป็นไฟ เปลี่ยนเป็นไฟ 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 ละลายให้ใจฉันละละลาย มันหายไปกับเธอ เออเนี่ย ติดไฟไป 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 นั่นแหละ อยู่อย่างนั้นไป อยู่อย่างนั้นไป เลยเทคนิคพี่ดีมาก เทคนิคพี่ เทคนิคพี่ดีมากๆ ตูม หมดแล้ว เหลือฝั่งเพื่อน ไปช่วยเพื่อน boost damage ดีกว่า โอเค สวย เพิ่มโชคอย่างเดียวเลย ช่วงนี้เพิ่มโชค เพิ่มไฟฟ้า เพิ่มไฟ เพิ่มลม ให้ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น จีน ใจเย็นก่อน จีน จ้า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 รู้แล้วจ้ะ รู้แล้วจ้ะ รู้แล้วจ้ะ เฮ้ย รู้ครับ รู้ว่าไอ้นี่มันมีเกาะ โอ้โห เกาะหายเร็วมาก เกาะหายเร็วมาก แต่ยังให้ไปไหนไม่ได้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ไปซวยเลยนะครับต้องการไว้ก่อน การไว้ก่อน กลับมานี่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  กลับมานี่ค่อยๆกลับมาครับต้องเลี้ยงครับต้องเลี้ยงตัวแบบนี้ต้องเลี้ยงเลี้ยงเอาไว้เลี้ยงส่งฝากให้เธอเลี้ยงดู รีบละลายเกาะครับรีบละลายเกาะรีบละลายเกาะ ละลายเกาะเสร็จแล้วก็ดึงมาขอบให้ได้มากที่สุดครับ มันไปช้าๆให้มันไปช้าๆ ให้มันไปช้าๆมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เลี้ยงเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ครับเลี้ยงไว้ โอเคแล้วก็เปลี่ยนมา มา ละลายเกาะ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 ทุกคนช่วยละลายเกาะ โอเคแล้วก็ดึงมาทางนี้ดึงมาทางนี้ดึงมาทางนี้ เออมาทางนี้ ดึงมาทางนี้หน่อยดึงมาทางนี้หน่อยพวกช่วยการช่วยการช่วยเหลือ support support มามาทางนี้มาทางนี้ ดึงมาทางนี้ดึงมาทางนี้ เอ๊ะ เรียบร้อยผ่าน ไม่ได้ อี พี ด้วยเพราะ อี พี สุดแล้ว สุดแล้วแต่เธอ อ่าไม่ปลดล็อกปลดล็อกในอีกสิบแปดชั่วโมงเอ้ยอีกแปดชั่วโมง ปลดแล้วเทคนิคของเบ้งฉัน